พวกเรานับว่าเป็นผู้ที่มีโชคนะ ที่ได้ เกิด ในยุคที่ ยังมีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เผยแพร่อยู่ แล้วก็ยังมีโชคที่ได้มาเกิดในสถานที่นะที่ มีคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ประดิษฐาน และเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ถือว่าเรามีโชค อีกชั้นหนึ่งนะ เป็นโชคที่เพิ่งมาใหม่ ก็คือ จะได้สนทนากับพระพุทธเจ้าด้วย ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่เกิดมาใน ยุคพุทธกาล นะไม่ได้พบพระพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้นี่ ผ่านมา 2,600 ปีนี่เรามีโอกาสจะได้ สนทนากับพระพุทธเจ้าแล้วนะ เพราะว่า เมื่อเร็วๆนี้เขามี ข่าวว่าเนี่ยที่มหาวิทยาลัยเกียวโตนะประเทศญี่ปุ่น เขาจะเรียกว่าทำโปรแกรมก็ได้นะ หรือว่าแอป ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสนทนากับพระพุทธเจ้า ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ อันนี้เขาใช้ความก้าวหน้าทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะเรียกว่า AI เนี่ย AI นี่มัน เป็นเหมือนกับสมองกลนะ ที่มันทำ อะไรได้หลายอย่าง ใกล้เคียงกับมนุษย์ เช่น เห็นหน้าเห็นภาพก็จำได้หรือบอกได้ว่าเป็นใคร แม้ว่าจะยิ้มแม้ว่าจะหน้าบึ้ง หรือว่าแม้จะใส่แว่น สวมหน้ากากอนามัยนี่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์มันก็บอกได้แล้ว รวมทั้งสามารถจะ เลียนเสียง นะ ให้เหมือนเรา หรือว่า ประดิษฐ์ภาพประดิษฐ์หน้าตา ที่เหมือนเราได้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ใช้ AI มาในทาง ส่งเสริมนะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธศาสนา ชื่อว่า บุตดาบอทนะ บุตดานี่ก็พุทธเจ้าบอทนี่ก็มาจากคำว่า robot เขาก็ใช้ AI นี่แหละนะ ซึ่งตอนนี้มันก็แพร่หลาย Google ก็ใช้ในการพาเรามา สถานที่ต่างๆ ตอนนี้เขาก็ใช้ AI เนี่ยเพื่อ ให้คนที่สนใจ พุทธศาสนาเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ได้ ใครมีคำถามอะไร เกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับงานการ นะ มีความกุ้มใจอะไรมีความเครียดอะไรก็ ป้อนคำถาม ไม่ต้องพิมพ์มันก็ได้นะพูดเอาเลย พูดเอาเลยใส่โทรศัพท์มือถือ นะ แล้วก็ ไอ้ AI เนี่ย ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย มันก็จะ ทำหน้าที่ นำคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มา บอกเรา เป็นเสียงนะเป็นเสียงเหมือนกับเสียงพระพุทธเจ้าเลย นะ แล้วก็มีภาพพระพุทธเจ้า อยู่ในจอ นะ เสมือนกับว่าพระพุทธเจ้านี่กำลังสนทนากับเราหรือกำลังตอบคำถามของเรา ที่มหาวิทยาลัยเกียวโตนี่เขาก็ ใช้วิธีเอา ข้อความในพระไตรปิฎกนะ โดยว่าสุตตันตปิฎกเนี่ยนะใส่เข้าไป ในเครื่อง และให้ AI เนี่ยมัน คอยพิจารณานะว่า คำตอบใดหรือว่าข้อธรรมใดเนี่ยที่จะสอดคล้องกับคำถาม ของเรานะ ถามในทุกเรื่องนะ อันนี้ก็เป็น ความก้าวหน้าอย่างใหม่นะซึ่งจะถือว่า ทำให้เราคนรุ่นเราเนี่ย มีโชคอีกประการหนึ่งก็ได้นะได้สนทนากับพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าจะได้ไม่มีโอกาสพระพุทธเจ้าตัวจริงนะ แต่ก็ได้สนทนากับพระองค์ ไม่ใช่ด้วยการอ่านนะแต่ด้วยการฟัง อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีข้อที่ควรพิจารณานะ 2-3 ประการคือว่า ประการแรกเนี่ยเราอย่าไป ฝากความหวังหรือพึ่งพาเทคโนโลยีมากไปนะ บุตรบอทเนี่ยมันก็ยังเป็น ผลผลิตของเทคโนโลยีนะ ที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ แล้วเราก็ ถ้าเราไปมั่นใจ หรือฝากศรัทธาไว้กับเทคโนโลยีแม้มันจะเป็น เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเนี่ย เราก็อาจจะ เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ เพราะว่า คำสอนหรือข้อธรรม ที่ใส่เข้าไปใน AI เนี่ย หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็เกิดจากมนุษย์ นะ ถ้าใส่ข้อความที่ถูก มันก็ให้ผลที่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าใส่ข้อความหรือ input ที่ไม่ถูกต้อง มันก็อาจจะมีปัญหาได้ ยังไม่ต้องพูดถึงว่ามีไวรัสนะเข้าไป ปั่นป่วนรังควาน ทำให้ AI เนี่ยเพี้ยน เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มี ข้อบกพร่องข้อผิดพลาด ได้เสมอ มันมีคำพูดว่าคนเราเนี่ยนะ ย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่มันไม่ใช่คนเราอย่างเดียวนะ เทคโนโลยีหรือแม้แต่ คอมพิวเตอร์ AI นี่มันก็ผิดพลาดได้ มันมีบั๊กนะ มันมีช่องว่างที่ ไวรัสมัลแวร์สารพัดเนี่ยจะเข้าไป ปั่นป่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามอะไรไปเนี่ยคำตอบที่ได้อาจจะ ไม่ตรงกับคำสอนของพระเจ้า ก็ได้ ยังไม่นับถึง คนที่ประสงค์ร้ายนะ ที่สามารถจะมา เรียกว่าแฮ็กนะ หรือว่ามา ควบคุมบงการ ไอ้เทคโนโลยี ที่เราใช้อยู่ก็ได้ สมัยพุทธกาลนะ เคยเล่าไว้แล้วเนี่ยมีคราวหนึ่งพระองค์ไปแสดงธรรมให้กับ อุบาสกคนหนึ่งนะ เป็นข้าบดีชื่อสุรอัมพัท แสดงธรรมเรื่องขันธ์ห้า ว่าไม่เที่ยงว่าเป็นทุกข์ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สุรอัมพัทเนี่ย พิจารณา ใคร่ครวญ ก็เกิดปัญญาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะ พุทธเจ้าก็กลับมา หาสุรอัมพัทใหม่ แต่ที่จริงไม่ใช่พระเจ้าตัวจริงนะเป็นมารที่ปลอมตัวมา มารนี่แปลงร่างได้ สุรอัมพัทก็สงสัย ว่าพระเจ้ามาทำไมนะเพราะว่าเพิ่งเสด็จไปเมื่อสักครู่ พระเจ้าจำแลงก็บอกว่าเนี่ย ที่เมื่อกี้สอนนะว่าขันธ์ตั้งห้า ล้วนแต่ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เนี่ย เมื่อกี้เราพูดผิดนะ ยังมีขันธ์บางอย่างนะ ที่มันเที่ยงมันเป็นสุขแล้วก็มันเป็นตัวตนได้ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็เชื่อนะ ผู้เจ้าพูดอะไรมาก็เชื่อ เพราะศรัทธาอยู่แล้ว แต่ว่าสุรัมพัฒน์นี่ไม่เชื่อ บอกว่าไอ้ผู้เจ้านี่ พูดคำไหนคำนั้นนะย่อมไม่กลับคำโดยเฉพาะคำสอนที่สำคัญ สงสัยว่านี่ไม่ใช่ผู้เจ้าตัวจริงนะไอ้นี่เป็นมารหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยถามเลยนะท่านเป็นมารใช่ไหม บอกว่ามารนี่พอรู้ความจริงเข้า พอรู้ว่า คนรู้อุบาย ก็ยอมแพ้นะเปิดเผยตัวตนที่แท้ว่าเนี่ยเป็นมาร แล้วก็หนีไป มาเนี่ยมันสามารถที่จะแปลงร่างเป็นพระเจ้าแล้วก็ ชักพาคนให้ เข้าใจผิด นะหรือเกิดมิจฉาทิฏฐิได้ มาในยุคนี้เนี่ยนะ ไอ้เทคโนโลยีเนี่ยแม้มันจะดียังไงนะ มันก็อาจจะเปิดช่องให้ ผู้ประสงค์ร้ายเนี่ย นะ มาบงการ ควบคุม ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ตามวัตถุประสงค์ของเขาอย่างที่เดี๋ยวนี้ก็มี fake news เยอะ fake news แล้วก็มี การเติมแต่ง วิดีโอ เหมือนกับว่า เรากำลังพูดอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งที่ไม่ใช่ตัวเราหรอกแต่ว่า AI นี่มัน ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง งั้นเดี๋ยวนี้ต้องมี ไม่ใช่มีศรัทธาอย่างเดียวนะศรัทธาอย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องมีวิจารณญาณหรือมีปัญญาด้วย เพราะนั้นถึงแม้ว่าจะมีพุทธบอทเนี่ยนะ ก็อย่าไปคิดว่าไอ้ คำตอบที่เราได้เนี่ย มันจะเป็นของแท้เสมอไป <laughs> มันอาจจะเป็นของเทียมก็ได้ หรืออาจจะเป็นเกิดจากความผิดพลาดอาจจะเกิดจากการปรุงแต่งก็ได้ และประการต่อมาคือว่า พุทธเจ้าเนี่ยเวลาพระองค์แสดงธรรมเนี่ยพระองค์ก็แสดงธรรม โดยพิจารณา ผู้ฟังนะ ผู้ฟังต่างกันพระองค์ก็แสดงธรรมต่างกัน นะ ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ว่าความลึกซึ้งต่างกัน อย่างเช่นคนบางคนที่ยังมีความเชื่อเรื่องตัวตนอยู่พุทธเจ้าก็สอนเนี่ยว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะแต่สอนต่อไปว่าเนี่ยบุคคลที่มีตนฝึกไว้ดีแล้ว ย่อมมีที่พึ่งที่หาได้ยาก แต่บางทีพระเจ้าก็สอนว่าไม่มีตัวตนนะ ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา บางคนก็สงสัยอ้าวพระเจ้า ตรงนี้พูดว่ามีตัวมีตนต้องฝึกตนเอาไว้ แต่ตรงนี้บอกว่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันขัดแย้งหรือเปล่าไม่ขัดแย้งหรอก นะขึ้นอยู่กับผู้ฟังนะว่ามีความเชื่อความเข้าใจระดับไหน ใช่มีความเชื่อเรื่องตัวตน พุทธเจ้าก็สอนว่าให้ฝึกตนเอาไว้ แต่ถ้าเริ่มมีปัญญาหน่อยอย่างปัญจวัคคีย์พุทธเจ้าก็เลยบอกนะมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะขันธ์ มันมีแต่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรือในบางที่พระเจ้าสอนนะหลายที่เลยพระเจ้าสอนว่าให้ทำดีทำดี ให้มีศีลให้มั่นคงในธรรม แต่ในที่หนึ่งก็บอกว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แล้วคนบางคนนี่ก็ พอไปเข้าใจแบบนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่าความดีไม่ต้องทำก็ได้ที่จริงพระเจ้าสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยกับคนที่ มีการพัฒนาในระดับหนึ่งแล้วนะคือเป็นคนดี และพระองค์ก็สอนว่าให้ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคือว่า ไม่ยึดดีไม่ติดดี นะ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมะ แต่คนที่ยัง มีนิสัยเก่งเมื่อไรเกเรนี่พระเจ้าก็สอนนะว่าต้องให้ มีธรรมะ ให้ใฝ่ดีให้รู้จักกตัญญูพ่อแม่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสอนพระเจ้าเนี่ย มีอิทธิพลมีความหมายได้เพราะว่าพระองค์พิจารณาจากระดับที่แตกต่างกันของผู้ฟัง แต่ว่าเครื่องพุทธบทเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะคนฟังเป็นใคร มันไม่รู้ภูมิหลัง เพราะนั้นคำตอบที่ให้ไปเนี่ยก็ คนที่มีภูมิหลังแตกต่างกันก็อาจจะตีความ หรือเข้าใจแตกต่างกันไปได้ ดังนั้นคนเราต้องมีครูบาอาจารย์เนี่ยเพราะครูบาอาจารย์ก็จะรู้ว่า ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยเขามีภูมิหลังอย่างไร นะคนบางคน เกียจคร้านก็ต้องสอนให้ขยัน แต่ลูกศิษย์บางคนขยันมากไปก็ต้องสอนให้รู้จัก หย่อนรู้จักพักผ่อนซะบ้างนะ สอนไม่เหมือนกัน บางคนสอนให้ขยันแต่บางคนกระตุ้นให้รู้จัก ผ่อนคลายบ้างทำน้อยๆหน่อย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสอนพระเจ้าจะมีประโยชน์เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ระดับของผู้ฟังด้วย แต่เครื่อง AI เนี่ยมันไม่รู้หรอกนะว่าคนฟังเป็นใคร มันก็ตอบไปตาม ข้อมูลที่ได้ซึ่งคนฟังก็อาจจะ เอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาแล้วก็ระมัดระวังเอาไว้ เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ววิบาเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความตรายทั้งปวงจงบำราบไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ